สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรเชลซีนะครับก็ต้องจัดให้กับแฟนเชลซีต่อนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าแฟนเชลซีเนี่ยจะติดตามดีลของคายฮาเวิร์สนะครับซึ่งผมเองเนี่ย อัปเดตเลยนะครับจากสื่อต่างประเทศล่าสุดในวันนี้นะครับมีคำตอบในข่าวนะครับแล้วก็อีกหลากหลายเรื่องราวนะครับในสโมสรเชลซีอ่ะไม่ว่าจะเป็นประเด็นของเคป้านะครับเคป้าจะถูกขายหรือเปล่านะครับและแยนโอบลักเองเนี่ยจะมาร่วมทัพเชลซีหรือเปล่านะครับมีในรายละเอียดของข่าวด้วยนะครับรวมถึงนักเตะนะครับที่จะย้ายออกนะครับแล้วนักเตะบางคนจะเสริมทัพจะมาใครอีกนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสรเชลซีกันช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของแมตต์ลอ ใครคือแมตต์ลอนะครับแมตต์ลอเป็นนักข่าวนะครับของสำนักข่าวต่างประเทศที่มีความน่าเชื่อถือมากคนหนึ่งนะครับเขาได้พูดเรื่องราวของเบนชิเวลนะครับว่า ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสโมสรเชลซีเนี่ยไม่สามารถเซ็นสัญญากับเบนชิเวลได้พูดเฉพาะดีลของเบนชิเวลนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับไม่สามารถเคลียร์อีเมอร์สันกับมาคอสอลอนโซได้นั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับศักยภาพของเชลซีแท้จริงก็คือเขาสามารถเซ็นสัญญากับเบนชิเวลได้ แต่ปัญหาของเชลซีในตอนนี้ก็คือต้องป้องกันจุดอ่อนด้านฝั่งซ้ายครับอีเมอร์สันพาราเอมิลี่เนี่ยเล่นเกมสุดท้ายของเขากับเชลซีไปแล้วมาคอสอลอนโซก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับทีนี้เนี่ยประเด็นของแฟนเชลซีเนี่ยหวังมากๆเลยนะครับว่าการทำธุรกิจกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้เองเนี่ยแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับจำเป็นต้องเรียงลำดับความสำคัญ นี่ครับความสำคัญที่1นะครับดีลของไคฮาเวิร์สต้องจบก่อนนี่แหละครับประเด็นสำคัญเลยซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายนะว่าดีลของไคฮาเวิร์สเนี่ยตรงนี้ตกลงได้แล้วนะว่าได้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ความสำคัญความแข็งแกร่งในการโจมตีนี่คือเราพูดของไคฮาเวิร์สทีโมเวอร์เนอร์ฮาคิมซีเอ็กไปแล้วนะครับ ในเกมลำดับความสำคัญอีกหนึ่งก็คือเกมป้องกันนะครับต้องเคลียร์มาคอสอลอนโซอีเมอร์สันพาราเมรี่ก่อนนะครับในซัมเมอร์นี้เมื่อตำแหน่งเกมป้องกันนะครับมีความแข็งแรงนะครับอย่างอื่นก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือทัศนะของแม็กซ์ลอนะครับนักข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของประเด็นของไคฮาเวิร์สกันต่อเลยนะครับว่า ค่าตัวเนี่ยที่คาราคาซังกันอยู่เนี่ย จะจบด้วยค่าตัวที่เท่าไหร่นะครับก็ปรากฏว่านะครับสโมสรเชลซีเนี่ยก็ได้ข้อเสนอที่ตกลงกันได้แล้วนะครับราคาของไคฮาเวิร์สอยู่ที่80ล้านปอนด์ครับ แต่ตัวแปรสำคัญในการเซ็นสัญญากับไคฮาเวิร์สไม่ง่ายนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับได้ยื่นข้อเสนอสุดท้ายให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วนะครับเชลซีรู้นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ยื่นเหมือนกันโอ้โห เนี่ยครับ แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับก็ลุ้นนะว่าจะจบที่ใครสำหรับดีลไคฮาเวิร์สครับ ทีนี้เนี่ย พอดีลของไคฮาเวิร์สจบนะครับก็จะเป็นผมเชื่อว่านะจะเดินเครื่องเบนชีเวลอีกนั่นแหละนะครับ หนทางนะครับหนทางและโอกาสนะครับที่ฮาเวิร์สจะมาอยู่กับเชลซีได้บทสรุปก็คือ80ล้านปอนด์ครับ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับยอมรับข้อเสนอนะครับก็จะเป็นโอกาสทองละที่จะได้เซ็นสัญญากับไคฮาเวิร์สแบบแท้จริงนะครับผมใช้คำว่าแบบแท้จริงเลยนะเพราะว่าในข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ยื่นเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้บอกว่ายื่นเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนกับเชลซีนะครับ ทีนี้เนี่ยด้วยสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับพูดถึงในอังกฤษเลยว่าเชลซีจะทุ่มใครตอนนี้เนี่ยต้องคิดดีๆแล้วแหละนะครับเพราะว่าใช้เงินอยู่ใน rate ประมาณ150ล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับผมประมาณเฉยๆนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแยนโอบลักกันนะครับเป็นประเด็นที่นักข่าวเนี่ยตามเจาะมานะครับเมื่อ1ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับ ยานโอบลักนะครับผู้รักษาประตูของแอตเลติโกมาดริดนะครับจะไม่ย้ายมาร่วมทัพเชลซีนะครับเจ้าตัวเนี่ยให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองนะครับตัวของยานโอบลักนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับอัสนะครับว่า นี่ไม่ใช่เวลาที่เราต้องมาคุยเรื่องของการย้ายทีมนะครับแต่เรากำลังคุยเขาเรียกว่าไงอ่ะ คือแยนโอบลักเองเนี่ย มีเกมการแข่งขันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรออยู่นะครับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยยังเข้ารอบอยู่นะครับเขาก็โฟกัสกับเกมการแข่งขันอยู่นะครับ ตัวของแยนโอบลักยืนยันนะครับว่าเขา happy กับสโมสรแอตเลติโกมาดริดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่คิดจะย้ายทีมด้วยนะครับฉะนั้นประเด็นของแยนโอบลักกับเชลซีจบแต่เพียงเท่านี้นะครับได้ข้อสรุปแบบชัดเจนเลยนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยจะไม่มีการเซ็นสัญญากับแยนโอบลักนะครับ ดิเอโก้ ซิเมโอเน่ก็ยืนยันนะครับว่าไม่ขายนะครับแล้วก็มาต่อกันที่เคป้าเลยนะครับพูดถึงผู้รักษาประตูไปแล้วเนี่ยผมขออนุญาตพูดต่อให้จบเลยนะครับว่า เรื่องราวของเคป้าในวันนี้เนี่ยพอแยนโอบลักไม่มีดีลนี้ไม่ขายนะครับ ทำให้เชลซีนะครับต้องผิดหวังนะครับเพราะว่าเคป้าจะต้องอยู่กับเชลซีต่อไปนะครับคือพอแยนโอบลักพูดมาเนี่ยแฟรงค์แลมพาร์ดก็รู้เลยนะครับว่า มันเป็นการทำธุรกิจที่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เลยถ้าไปพุ่มดีลผู้รักษาประตู100ล้านปอนด์นะครับค่าฉีกสัญญาของแยนโอบลักคือ103ล้านปอนด์นะครับพูดจากประเด็นนี้แล้วเนี่ย เดลี่มิลเลอร์บอกเลยนะครับว่าเคป้าต้องอยู่กับเชลซีต่อไปนะครับส่วนจะขายให้ใครเนี่ยขายยากเพราะค่าตัวเนี่ยคงต้องคือมันต้องแพงแน่นอนนะครับฉะนั้นดีลของเคป้านะครับจะต้องอยู่กับเชลซีต่อไปชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวที่ฮือฮาใน Twitter กันนะครับก็จะเป็นเนี่ยผมแปะ Twitter ไว้เนี่ยก็จะเป็นภาพนะครับจอห์นเทอร์รี่อัปเดตคุยกับนักเตะคนหนึ่งก็คือดีแคลไรซ์นั่นเองนะครับก็ดีแคลไรซ์นะครับคุยกับจอห์นเทอร์รี่นะครับแล้วก็มีการโพสท่าถ่ายรูปกันนะครับในรายละเอียดของข่าวเนี่ยไม่ได้บอกไว้ว่าคุยอะไรกันนะครับ แฟนๆเนี่ยเขาคิดไปไกลมากเลยนะเพราะว่าเขาหวังว่าจอห์นเทอร์รี่นี่แหละจะเป็นคนกล่อมให้ดีแคลไรซ์เนี่ยย้ายไปอยู่กับเชลซีนั่นเองนะครับคือการไปอยู่กับเชลซีเนี่ยสถิติในแดนกลางเนี่ยเชลซีจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับหลังจากที่มันก็มีจุดอ่อนนะครับก็ประมาณ50ล้านปอนด์นะครับตามที่เป็นข่าวนะครับก็ประมาณนี้นะครับแฟนเชลซีต้องลุ้นต่อไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนักเตะที่ปล่อยให้กับสโมสรแอตแลนตานะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ปาเลซิสนะครับ มาริโอปาเลซิสนะครับก็ยิงประตูให้กับสโมสรแอตแลนตานะครับขึ้นนำปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแต่ท้ายสุดเนี่ยปารีสนะครับเอาชนะได้2-1นะครับคือทีนี้เนี่ยปาเลซิสเองเนี่ยเขาไปอยู่กับสโมสรแอตแลนตาแต่ยังเป็นฐานะนักเตะเชลซีอยู่นะครับทีนี้ถามว่าเชลซีสามารถดึงปาเลซิสกลับได้ไหมคำตอบคือไม่ครับเพราะอะไรเพราะตามรายงานนะครับว่าดีลนี้เนี่ยเมื่อจบฤดูกาลนี้เนี่ยปาเลซิสนะครับจะย้ายไปร่วมทัพสโมสร แอตแลนตาทันทีนะครับก็คือไม่ต้องมาเชลซีอีกแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับแค่พูดได้คิดนะว่าเชลซีจะเสียดายดีลนี้หรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโจเอลสันเฟอร์นันเดสกันนะครับนักเตะของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็นักเตะคนนี้นะครับประวัติก็คือเป็นนักเตะวัย17 ปีนะครับสูง 172 เซนติเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะเยาวชนอายุน้อยนะครับแต่เป็นอัจฉริยะ ในสื่อบอกไว้เป็นอัจฉริยะนะครับเขาบอกว่านะครับมีพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ ตกเป็นข่าวการย้ายทีมหนาหูมากโดยเฉพาะเชลซีกับอาร์เซนอลเนี่ยที่ต้องการเซ็นสัญญากับโจเอลสันนะครับทีนี้เนี่ยผมจำได้เลยว่าราคาเท่าไหร่ในการฉีกสัญญานะครับอยู่ที่ประมาณ40ล้านปอนด์ เด็กวัย17ปีคนนี้นะครับนอกจากอัสซูฟาติแล้วนะครับก็จะมีนี่นะครับโจเอลสันเฟอร์นันเดสนี่แหละที่มีค่าตัวประมาณ40ล้านปอนด์นะครับก็ต้องรอดูเขานะว่า2สโมสรเนี่ยจะยื่นหรือเปล่านะครับดูแล้วนะถ้ายื่นจริงเนี่ยมันก็ราคาไม่เท่าไหร่เลย40ล้านปอนด์แต่ว่า จะรอฟูมฟักไหวไหมล่ะนะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะครับเชลซีสนใจเด็กคนนี้จริงนะครับแต่จะทุ่ม40ล้านปอนด์ไหมผมยังชั่งน้ำหนักอยู่เลยว่า เอาดีลอื่นไหมนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแทมมี่ อับราฮัมนะครับก็ตกเป็นข่าวว่าน้อยใจเล็กๆมันไม่น้อยใจได้ยังไงล่ะก็เซ็นทีโม เวอร์เนอร์มานะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับก็มีการพูดถึงนะครับว่าโอกาสในการเล่นของแทมมี่ อับราฮัมในฤดูกาลนี้เนี่ยมีอยู่เหมือนเดิมนะแต่ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมใช้คำนี้เพราะอะไรล่ะเพราะแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้นะครับว่าตัวของอับราฮัมเองเนี่ย ต้องทราบว่าชิโม เวอร์เนอร์มาเนี่ยเขาต้องอยู่ฝั่งขวาหรือไม่ก็เล่นหน้าเป้า หลังจากนี้นะครับ ชิลูเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออับราฮัมเนี่ยคุณจะได้ลงสนามนะ คุณจะต้องยิงประตูให้ได้เท่านั้นนะครับนั่นก็หมายความว่าพอได้โอกาสเนี่ยคุณต้องยิงต่อเนื่องคุณถึงจะได้ลงสนามในนัดต่อไปแต่ถ้าคุณบอดแล้วคุณจบสกอร์ไม่ดีเนี่ยก็จะเป็นโอกาสของทิโม เวอร์เนอร์นะครับดีลหมายเลขหนึ่งที่การันตีตัวจริงนะครับก็การปรับแท็กติกต่างๆนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในข่าวบอกว่าบางครั้งต้องมาเล่นหน้าต่ำอะไรประมาณนี้นะครับแทมมี่ อับราฮัมต้องทำให้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเซ็นสัญญากับนักเตะดาวรุ่งพรสวรรค์สูงชาวบราซิลนะครับวันนี้นะครับมีการพูดถึงนักเตะของสโมสรวาสโกดากาม่านะครับก็คือ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ เทเลสแมกโนนะครับ เทเลสแมกโนเนี่ยเป็นนักเตะที่น่าตื่นตาตื่นใจคนหนึ่งนะครับทีมเป็นนักเตะชาวบราซิลนะครับเขาเองเนี่ยจะมีอะไรดีๆเนี่ยมาสร้างสรรค์ให้กับเชลซีในฤดูกาลนี้ได้แต่ปรากฏว่านะครับเทเลสแมกโนเนี่ยได้รับการติดต่อจากสโมสรลิเวอร์พูลมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งโอกาสที่เจ้าตัวเองเนี่ยจะไปอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลก็มีเหมือนกันนะครับเพราะบทสัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยของแมกโนเนี่ยบอกไว้ชัดเจนนะครับว่า เขาอยากจะไปทำงานกับเจอร์เก้นคล็อป นี่คือความต้องการส่วนตัวของเทเลสแมกโนนะครับแล้วก็สโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็มีนักเตะนะครับทีมชาติบราซิลอยู่ในนั้นนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นโรเบโต ฟิมิโนนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับที่อยู่ที่นั่นนะครับที่เล่นในอังกฤษอีกนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะที่เทเลสแมกโนเนี่ยจะได้ มีเพื่อนนะครับแล้วก็ไปอยู่กับลิเวอร์พูลฉะนั้นโอกาสที่เชลซีนะครับจะเซ็นสัญญากับเทเลสแมกโนเนี่ยน่าจะยากหน่อยนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของบาคาโยโก้นะครับก่อนหน้านี้นะครับบาคาโยโก้เนี่ยเคยไปเล่นให้กับสโมสรเอซีมิลานมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับแล้วกลับมาอยู่กับเชลซีเมื่อหมดสัญญานะครับแต่สถานการณ์หลังจากนี้นะครับมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับว่า ตัวของบาคาโยโก้นะครับสโมสรเอซีมิลานเนี่ยจะทุ่มข้อเสนอประมาณ35ล้านยูโรนะครับให้กับบาคาโยโก้นะครับมาอยู่กับเอซีมิลาน ทีนี้เนี่ยเชลซีเนี่ยถามว่ามีโอกาสที่จะทำธุรกิจด้วยไหมคำตอบคือว่ามีครับ บาคาโยโก้ก็ต้องการไปอยู่กับสโมสรเอซีมิลานด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้น นี่แหละครับคือดีลที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับก็ต้องลุ้นให้กับแฟนเชลซีเนาะว่าจะทำยังไงต่อนะครับกับดีลของบาคาโยโก้ นักเตะต้องการไป ชัดเจนตามนี้นะครับ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของสโมสรเชลซีในช่วงเย็นวันนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรเชลซีในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ก็จัดให้กับแฟนเชลซีก่อนนะครับ ก็ตามสัญญาเนาะยังเหลือสเปอร์ยังเหลือแมนยูยังเหลือ อะไรนะแมนซิตี้โอ้โหขอผมไว้นะครับ ก็จะพยายามทำให้ลิเวอร์พูลอีกนะครับ ไม่รู้จะทำไหวหรือเปล่าวันนี้นะครับ ผมกลับมาเย็นเลยนะครับ ก็สรุปนะครับในดีลของคายฮาเวิร์สนะครับผมสรุปตอนท้ายนิดนึงนะครับ ว่า เชลซียื่นได้ในราคา 80 ล้านปอนด์ดีลของคายฮาเวิร์สก็จะจบนะครับ ส่วนดีลนักเตะอื่นๆนะครับที่ต้องเคลียร์กันก็คือตำแหน่งกองหลังตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ ที่ตอนนี้เองเนี่ยเบนชีเวลเนี่ยก็สามารถเซ็นได้นะครับ แล้วก็ที่น่าตื่นเต้นในวันนี้ก็คือจอห์นเทอรี่นะครับมีการคุยกับดีแคไรส์นะครับจอห์นเทอรี่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของแอสตันวิลล่าก็จริงอยู่ แต่ว่า มีผลต่อ การย้ายทีมเหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็ลุ้นกันวันต่อวันแล้วกันนะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับ สดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับ สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02-700-8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ